แล้วเราจะอยู่นิ่งทำไมเนี่ยกู สวัสดีครับ คลิปนี้มีคำหยาบ ใครไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านได้ ไอ้สัตว์ ไม่เห็นเพื่อนเลยอ่ะ ไม่ ในที่ยังไม่เข้าโหมด ยังไม่เห็นก็บ้าเลยเหี้ย เปิดประตู เปิดประตู เปิดไม่ได้ห่วย ใครอ่ะ วิ่ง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 โอ้ยไม่ใช่ทางนี้เลย อย่าเข้าไป เข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าพื้นนี้ ถ้าเหยียบมามันจะตาย ไม่เกี่ยวด้วยหรอวะเคยเล่นแล้ว ไม่มีใครจะไหมรอดเลย ไม่มีใครเนี่ยไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีใครไม่มีใคร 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 ไม่มีใครจริงด้วย ไม่มีใคร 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 ทำไมถึงไม่มีใคร ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครทำไมถึงไม่มีใครทำไมถึงไม่มีใครทำไมถึง ไม่มีใครก็บ้าแล้วอีสัตว์ แม่เจ๊ที่หาย ใจหมดแม่ง หัวใจจะวายโอ้โหหัวใจจะวายอ่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นนะเนี่ยครับ กูไปแล้ว